สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่บ้านโนนสายตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะ บรรยากาศทุ่งนาตอนนี้นะคะ ก็เริ่มไถนาเตรียมหว่านข้าวแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นรถไถนาแบบเดินตามนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะคะ ก็จะมีเครื่องจักรเครื่องทุ่นแรงนะคะ จะเป็นรถไถนาแบบรุ่นใหม่นะคะ ส่วนมากก็จะจ้างนะคะ จ้างรถไถ นี่การไถนาแบบเดินตามแบบนี้ก็หาชมยากนะคะ เพราะว่าเราต้องทำเองแล้วก็ใช้แรงเยอะค่ะ ต้องใช้มือนะคอยจับรถไถนะคะ ก็จะไถไปเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จนจบนาแปลงนี้ค่ะ พอจบแล้วก็ต้องไปขึ้นแปลงใหม่นะคะ จนจบงานนะคะ เดี๋ยวชมการไถนาแบบเดินตามด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็เก็บบรรยากาศการไถนาแบบเดินตามมาฝากนะคะ เป็นวิถีชีวิตของชาวนาค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ